สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการและพี่วิมี่ในสรุปข่าวประจำสัปดาห์
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลย
พบมังกรทะเลสีน้ำเงินหรือ Blue Dragon ขึ้นหาดกะลนค่ะ เป็นสัตว์ทะเลขนาดเล็กแต่มีพิษแรง จากแมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกสห้ามจับเด็ดขาดเลยนะคะ
ทางที่ดีเจอแล้วแจ้ง lifeguard ให้เขาช่วยดูแลดีที่สุดนะคะ
ต่อมานะคะนักวิจัยเจอสารหนูและหายากและโลหะหนักในแม่น้ำกก ซึ่งส่วนใหญ่เกินครึ่งมาจากเหมืองฝั่งเมียนมาค่ะ
ข้อมูลตรงนี้สำคัญมาก ช่วยผลักดันให้ไทยเจรจาข้ามพรมแดนได้แม่นยำมากขึ้น
กรมอุทยานตั้ง Wildlife Crime Intelligence Center แล้วนะคะพี่วิวมี่
ศูนย์นี้จะใช้ฐานข้อมูลและเทคโนโลยีสูง ในการสืบสวนและปราบปรามการค้าสัตว์ป่าข้ามชาติ ช่วยคุ้มครองสัตว์หายากของไทย
สุดท้ายคือเสียงเรียกร้องจากชุมชนอ่อนนุชเรื่องกลิ่นขยะและควันดำจากการเผามูลฝอยติดเชื้อค่ะ
รองผู้ว่ากทมแจ้งว่าตรวจสอบแล้ว พร้อมปรับปรุงระบบปิดและบำบัดกลิ่น เตรียมของงบปี 2569 ติดตั้งอุปกรณ์เสริม ให้รองรับจนกว่าสัญญาจะหมด
ทั้ง 4 เรื่องสะท้อนว่าธรรมชาติและเมืองใกล้กันมากกว่าที่คิดค่ะ
ดูแลสิ่งแวดล้อมคือการดูแลชีวิตของเราทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์
และกดติดตามแล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
YOLOGREENNEWS